ตอนนี้เกียร์อยู่ที่โรงแรมอมารีป่าตองค่ะ เป็นโรงแรมที่สวยที่สุดในหาดป่าตองนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะมองเห็นวิวของหาดป่าตองทั้งหาดเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถมองเห็นบางลาได้ด้วย ที่นี่ก็เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดอยู่ในแหลมของหาดป่าตองเห็นไหมคะ ในข้างหลังเกียร์เนี่ยจะเป็นป่าหมดเลยนะคะ เชื่อไหมว่ามีคลื่นของ True Move H 4G Plus เกียร์อัปเดตส่งให้เพื่อนใน Facebook โทรหาแม่ ชัดแจ๋ว ยืนอยู่ริมทะเล รับรอง ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหมูหิน และเพื่อนๆทุกคนที่พาเรามาเที่ยวโดยเฉพาะ True Move H 4G Plus นะคะ ที่ได้พาเรามาเที่ยวทั่วไทย แล้วก็ไปในที่ที่เรายังไม่เคยไป เพราะว่าสามารถคลื่นที่จะเข้าถึงได้คลื่นโทรศัพท์ แล้วก็ส่ง 4G Plus ได้เลย ปกติมีแค่ 4G นะ ตอนนี้มี 4G Plus แล้ว True Move H ค่ะ กับหมูหิน inter.com กับหมูเกียร์ค่ะ บาย.